ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาลง หนองนี่เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ เบิ้งครับโอ้ยเป็นยกแล้วครับ เบิ้งครับด่างนี่ป๊าดครับพี่น้อง บาทเดียวครับผมป๊าดหัวปลาขาวครั้งแล้วโอ้ยเบิ้งสะดุ้งด่างน้อยโอ้สะดุ้งใหญ่ตะน้อย ป๊าดครับ เบิ้งครับเบิ้งครับพี่น้องครับป๊าดสะดุ้งใหญ่ สองเส้นหานะครับตะน้อยเฮาลงมานี่ โอ้ยบ่มีหลอดครับผมปลาขาว เบิ้งครับบาทเดียวครับ บาทแรกนะครับผมโอ้ยบาทนี้จังๆเลยครับพี่น้อง ป๊าดมันโอ้ยมันหาโลมาครับบาทเดียวเนี่ย ป๊าดนะพี่น้องเบิ้งครับ นะครับผมโอ้ยบาทแรกนะครับบาทเดียวเลยครับพี่น้อง ถือคักถือแน่นะครับ เบิ่งสองเส้นหาตะหน่อยนะครับผมโอ้ยเบิ่งครับป๊าดแล้วก็ยกเบิ่งอยู่ในด่างเจ้าของงูยานี่กระโดดสวดสวดอยู่ครับ นะครับบาทนี้ครับ มีปลานิลแถมมานำตัวหนึ่ง โอ้ยขายกี่ดีครับมื้อนี้เอาสองเส้นหามาลงนะครับตะหน่อยมื้อนี้ โอ้โหครับเอาอีกแล้วครับด่างตะน้อยเฮาเนี่ย เป็นลงด่างที่นี่วัดครับพี่น้องปลาขาวครับ วันนี้เราลงด่างที่มาเอาปลาขาวแข็งๆเลยครับ นะครับดงเรียงดงเรียงอยู่ปลาขาวทั้งในด่างทั้งอยู่นอกด่างนะครับ หัวซุปเต็มอยู่ครับโอ้ยมีแต่ปลาขาว ปลาขาวนี่โอ้ปลาขาวแม่ไข่พร้อมนะครับ ทีมงานเขาเอาเมื่อมือนั้นโอ้ยวันไข่เกือบสุดโตนะครับ มือแรก มือนี้ก็ยืนห่างแค่สองด่างเท่านั้นนะครับที่เหลือก็จะเป็นเดินเบิดนะครับผม มือนี้ก็น้ำลงคักแล้วก็เดินได้สบายแล้วครับทีมงานเขา เลยมารอบสองครับนี่เพิ่นสูบน้ำออกให้นะครับเนื่องจากป่ามันก็ยังหลายอยู่เนาะครับ สะดุ้งเขาเอาบ่เบิดอยู่แล้วนะครับ ต้องมีตัวหลุดตัวรอดไปแล้วนะครับ น้ำลงแห้งๆนะครับร่อนปลาขาวลายผ้ากันเอาสามเส้นมาเบิดแล้วครับ นี่ก็ลงกระดานสามเส้นสี่เส้นนะครับ โอ้ยป่ายังเด็กมันปลาตะเพียนใหญ่บ่ เบิ่งครับอีกด่างหนึ่งครับโอ้ยตั้งห่างด้วยกันครับ ถือดีกันนะครับ ตั้งห่างเนี่ย เพราะว่าสะดุ้งเดินหลายนะครับโอ้ยยก เพิ่นก็เดินไปเดินมาปลาก็แล่นเข้าเตะสะดุ้งเพิ่นสะดุ้งใหญ่เพิ่นเบิดแล้วครับเนี่ย โอ้ยเอาอีกแล้วสะดุ้งน้อยโอ้สะดุ้งใหญ่ตาน้อยเฮาบัดนี้โอ้ยแต่ละบาด โดดดงเดงดงเดงแล้วครับ สองเส้นหาเอาปลาขาวแขนแขนครับตาน้อยเฮามื้อนี้โอ้ยเบิ่งครับถ้าเบิ่งผลงานแล้วครับเอาขึ้นมานี่อีปลาขาวอีกคักขนาดเลยล่ะ บาทนี้ไหม เบิ่งกระเดืองใหญ่ตาน้อยเฮาครับรอบนี้สิมีหยังบ่ โอ้ยโดดอีกแล้ว ป๊อดครับพี่น้องโดดอีกแล้ว โอ้ยเป็นแต่ปลาขาวหัวแข็งครับปลาขาวอีกุมนะครับ ขนาดมือที่สองนะครับเนี่ย มือแรกก็เอาไปหลายอยู่นะครับผมปลาขาว มือนี้ก็ยังยั่งหลายอีกอยู่นะครับ สาหนีทางพันเป็นทอนะครับผมมันป่ามันเลยเข้ามาได้หลายครับขนาดนี้นะครับ ป่าธรรมชาติหลุดเข้ามา โอ้ยแต่ละบาทรถครับเบิ่งรถครับพี่น้องอยู่กับเดืองใหญ่ตาน้อยเฮาหั่น ถุงบาดนี้เขียนๆเลยวะ ทีมงานเฮาไล่มาแล้วบาดทางนี้ ไล่มาใส่กระเดืองใหญ่เฮาเบิดแล้วครับ ยกยางเป็นหนามาครับพอดีแล้วครับ ตีหนามาหากระเดืองใหญ่ โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับ ปลาขาวครับ ตาอ่อนซ่อนนะครับแต่ละบาทเนี่ย โอ้ยเอาอีกแล้วครับพี่น้องครับป๊าดแต่ละบาทครับโอ้ยตอนซ่อนอีหลีครับ โมเมนต์หน่อยๆนะครับโอ้ดาวปลาตะเพียนใหญ่พุ่นนะ ป๊าดครับเอาอีกแล้วครับสะดุ้งใหญ่ เบิ่งครับโอ้ยเอาอีกระบาดเนี่ย เบิ่งทีมงานเฮามา อยู่ข้างๆนะครับผมยกไหลมาอ้อมข้างอ้อมเอวมาปลาเขานี่เบิดครับ พุ่นน่ะโอ้ยเขาด่างตะน้อยเฮา โอ้ตักสองเทื่อครับบาดเนี่ย ถ้าเบิ่งตะน้อยยกขึ้นรถบาดนี้สิสวดสวดอีกคือเก่าบ่ครับ ทีมงานเฮาไล่ขึ้นมาทางนี้เบิดแล้วนะครับ ยกยางเป็นหนาไล่ขึ้นมาเบิดแล้ว ถ้าเบิ่งบาดนี้สิสวดสวดบ่เอา โอ้ยครับพี่น้องครับไปอีกแล้วครับโอ้โดดเต็มสะดุ้งอยู่นะ ป๊าดต้นซ้อนนี่ลีครับแต่ละบาทเบิ่งโลดครับ เบิ่งนะโอ้ทั้งปลาตะเพียนปลานิลปลาขาวปลาดบาทเนี่ย มันหมานเลยครับพี่น้องบาทเนี่ย โอ้บุญนะสวดสวดโอ้ยครับก็ได้ โอ้ยครับก็มาเอาเราบาทนี้ครับ ตากล้องเฮาอีกผู้หนึ่งมันนี่ก็ลง อันซ่อนปลาขาวหลายลงไปยกเลยครับ ยกเองเลยมื้อนี้หัวหน้าทีม โอ้บาทดีส่งแบบถึกหน่อยก็มูแล้วครับถึกหน่อยก็สุบาทแล้วครับบาทนี้โอ้ยขนาดว่าถึกหน่อยนะครับเนี่ย คุณเขาโอ้ยคักๆเลยสองเส้นหามื้อนี้ โอ้โดนละ โอ้นวลจันทร์ใหญ่ครับ นี่แหละครับผม ปลาใหญ่มื้อนี้ก็ใส่โลสองโลนี่นะครับ เรียบร้อยครับเขาด่างตักแล้วนวลจันทร์ใหญ่ เบิ่งครับโอ้ยตั้งห่างยกเจ้าอยู่นี่ บ่ต้องไปใส่แล้วครับ ทีมงานเขา ทีมงานในสะดุ้งเดินเพิ่นไล่ป่าให้เขาสะดุ้งใหญ่เบิดเลยครับ นะครับสะดุ้งเดินอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ครับ เยอะน้อยเพิ่นก็เดินวนกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละครับ ตีเป็นหน้ากระดานเอานะครับผมมันก็จะได้ปลานะมื้อนี้ หนองมันหนองใหญ่เติบแล้วครับ แต่ทีมงานมามื้อนี้ก็มาหลายกว่ามื้อแรกอยู่นะครับ โอ้ยถือคักอยู่ครับ หยุดถืออยู่รางเดียวแล้วครับตอนนี้ เบิ่งครับโอ้ยขับยกยางเอาครับ คักคือกันนะครับผม โอ้ปาดอยู่ใต้เหอะบุนะครับ เบิ่งครับเพิ่นไล่ออกมาดี เขามาถึงสะดุ้งใหญ่บ่ โอ้โหมาถือกี่ดีครับผมป่าอยู่ในโฮมนั่นบ่ ปาดบนหน่อยๆนะครับเนี่ย บาทเนี่ย นะครับโอ้ตามซ่อนอยู่ดีปลาขาวแม่ บ่เคยพอนะครับผมทีมงานเฮาป่าธรรมชาติหลายป่านนี้นะครับ โอ้ยเอาอีกแล้วครับพี่น้องปาด โอ้ยถือแบบนี้บ่ต้องลงจากหางเลยครับยกเอายกเอารถเนี่ยโอ้ยแต่ละบาท ตอนซ่อนดีๆนะครับคุณปาดปลาขาวแม่ ลงด่างทีหลายปลาอื่นบ่ค่อยมาถึงเลยครับผม เอาปลาขาวแข็งๆเลยตาหน่อย มาครับเบิ่งสรุปผลงานมือที่สองนะครับ มือที่สองครับผมโอ้ยได้ขึ้นมาเข่งหนึ่งคือเก่านะครับ อันเทียงอยู่ คุณนะมันลงสองเจ้านะครับเอาขึ้นมาผู้ละเข่งเลยรอบแรก
ตั้งไว้ข้างๆ
เบิ่งครับโอ้ยป่ามีแต่ตัวงามนะครับมือที่สองก็ได้
อืมตั้งไว้ข้าง
โอ้ยังหน่อยนะครับปลาตะปลานิ่นกับปลาตะเพียนเนี่ย
ๆอืมเนี่ย มีแต่ตัวไข่ๆเลย
นี่
งาม
งามดีครับปลา
งามคือผู้โยก
อีดีครับ
<laughs> เอา
นะครับปลาเดี๋ยวมันยีเทแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
มันโอ้ยเข่งหนึ่งเต็มๆนะครับ เนี่ยเบิ่งมันเทปลาขาวหัวแข็งมาไหมเบิ่ง มันนะครับ ลงมาแช่น้ำแข็งไว้งามๆเลยเอาเมื่อขายเนี่ย ผู้ใดมาซื้อก็ได้ปลาสดๆนะครับ ปลาขาวไข่ๆสดๆเลยเนี่ย ขาวตะเพียนโอ้เข่งนี่บุ้ยปลานิ่นจักตัว <laughs> คุณนะครับโอ้ยครับพี่น้องครับเบิ่งครับ ปลาขาวไข่ๆงามๆเลยเนี่ย ผู้ใดมาซื้อก็ได้ปลาสดๆไปกินนะครับเพราะว่าเขาเอาขึ้นปลาขึ้นมาไว้ตลอดนะครับ ปลาเต็มเข่งเอาขึ้นมาไว้ตลอดเพราะมันค่อยบ่ได้เน่านะครับ ปลาก็ย่างมาไปขายก็ได้งามๆเลย
โอ้นี่ตัวแรกนี่ตัวใหญ่เนี่ย
เบิ่งครับผลงานนี่ครับปลาคอใหญ่ถึงสะดุ้งโอ้ยหมานครับลูกพี่
ตัวใหญ่ๆครับผม ได้สองตัวได้สองตัว
โลมีมีโลครับผมตัวนี้มีโลครับ
เอา
มื้อนี้บ่ทายมื้อนี้บ่ทายลงยกเองเลยนะครับผมโอ้ย
คือว่าเอาด่างเก่าเขาเอาด่างใหม่เพิ่นมา
บ่ได้ยกโดนกับมันนี่เอาแล้วครับ
อีกตัวหนึงว่ามันไปตามสายลมหรือเปล่า
ได้สองบ่
ได้สองตัว
มันไปแล้วบ่ตัวนึง
ได้สองตัวได้ตัวนึงใช่หรอ
แต่บ่เห็นละตัวนึง เอานี่บ่ของแอปตาหน่อยนี่บ่
นั่น
โอ้
เดี๋ยว
เอาแต่ปลาคอ หาสองตัวครับผม คอถึกสะดุ้งไหม โอ้ยมันปลาคอครับ
สองตัวหมานกับเพื่อนนี่ตัวที่สองโอ้
คุณเอาปุ๊บคู่หนึ่งโอ้
โห
ยโดดออกก็ดีบอกโอ้ยคู่หนึ่งไม่ดีตัวเนี้ย
ค่อยตาย
นะครับ มีโลครับผมตัวนี้
ตัวนั้นโลอยู่ตัวนี้
ตัวนี้ก็เกือบแล้ว
ใกล้เคียง
เจ็ดขีดแปดขีดได้อยู่ครับ เอามันมันครับผมปลาคอคู่หนึ่งเลยถึงสะดุ้งมาเนี่ย นี่ครับที่เหลือจะเป็นปลาขาวแล้วครับ ขาวปลานิ่นสองสามตัวผลมา เอาห้อขึ้นมาไว้ยักรอบแล้วเนี่ย
นี่ละรอบที่สองรอบที่สอง
รอบแรกวะเนี่ย รอบสองแล้วมาเนี่ย
อืม
นี่ครับผมผลงานมาเนี่ย หันหมานทุกคนครับผมมาทีมงานหมดเลยมามื่อนี้ ครับผมนี่ผลงานมือที่สองนะครับ ยังบ่เต็มถังครับอันนี้เพิ่นเอามาใส่นี่โอ้มีแต่ปลาขาวก่อนนะครับเพิ่นเอามาใส่นี่เอาปลาขาวมาใส่ไปก่อนนะครับ
เอา
มีปลาตะเพียนปลานิ่นสองสามตัวนี่ นี่บ่ปลาตะเพียนปลานิ่นมือเนี่ย
โอ้ ได้อยู่ดอก
โอ้ ย
เจ็ดโลสาม
บ่ค่อยมาถึกเลยนะครับผมสงสัยกี่ห้างคักละจากมือแรกนะครับ เพราะว่ามือแรกก็เอาไปหลายนะครับ
อู้งามปานนี้ล่ะพูนา
คุณเอา บัตรสามร้อยนึงนะครับมือนี้มาหารกันตกคนละสามร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าถือว่าหมานอยู่ครับผมเกือบเต็มถังอยู่ดอกนี่ถังบ่ใหญ่ แต่ถังปลาขาวนี่หลายขนาดเลยข้างล่างนี่ นี่ครับผมโอ้ยผลงานมือนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งรถครับ นะครับโอ้ยปลาขาว นี่ครับปลาตะเพียนกับใส่นี่ครับงามๆเลยมือนี้ แต่หางกี่ห้างแน่นะครับเพราะว่ามันเป็นมือที่สองแล้วครับ นี่ปลานิ่นก็งามๆเลย
พอแล้วเฮ็ดปลาแดก
นี่ครับส่วนไหลเป็นปลาขาวนะครับน้องนี่ ปลาขาวหลายแห้งครับ
สิเฮ็ดปลาแดกนี่ก็สิ
อ่าครับไปทาเบิ้งของเจ้าอื่นครับเพิ่นกำลังขี่ออกเอาขึ้นมาครับตอนนี้
ปลาร้าล่ะ ฟ้าวเว้าหลาย
มาครับผมเบิ้งผลงานปลาขาวมือที่สองนะครับโอ้ยมีแต่ปลาขาวล้วนๆเลยนี่
ได้
ด่างที่เอาขึ้นมานี่มีแต่ปลาขาวนะครับ มันนี่ตะน้อยสะดุ้งใหญ่ลงสองเส้นหาครับผมบุ้ยสองเส้นหานี่คักขนาดครับได้ทุกตัวนะครับปลาขาว โอ้ยกขึ้นมาเลย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ตัวแตกเลยด้วยเนี่ย หมื่น
หามสองยังอีบ่ขึ้นนะครับผมบุ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับปลาขาว
เหยียบไปอยู่
เบิ่งแต่บาทถือกนะครับผมถือกแต่ละบาทนี่โอ้ยบาทละเป็นโล เอา ปาดครับพี่น้องครับหามสองหยิบบ่ไหวครับผม หามสองยังเอาขึ้นยากนะครับ
บอกก่อน
นั่นเนี่ย
มาก่อน
หามผงก้อนมันหนัก
ไป
ไปเอาหามสามเลยป่ะเนี่ยซอยกัน
หนึ่งสองสาม
นะครับผมได้หามสามกับ ด่างเนี่ยโอ้ยคักขนาดเลยพวกเขา
เอาละตัก
ปาดครับพี่น้องครับเบิ้งครับโอ้ยเตาสวรรค์ครับ
เอายังละตัก
โดนโดนพ่อเทือนะครับ แบบนี้ ทีมงานเฮา ป่ามันน้ำท่วม ฝนตกแห้งนะครับทางนี้
ใส่แดงเบิดบ่
ร้อยโลได้นะเนี่ย
แล้ว โดนที่พ่อเทือนะครับน้องสิ
อืม
มวนขนาดครับเอาเอาสองรอบเลยครับ นี่ก็เป็นผลงานรอบที่สองนะครับนี่
สวยสวยสวย เลิศเลิศเลิศ
ขนาดรอบสองนี่รอบแรกรอบแรกไม่ได้เอาสองเส้นหามาลงนะครับเลยบอกคักป่านนี้ครับปลาเขา
มันไม่น้ำกินบ่
แต่มือนี้นี่โอ้ยเอาสองเส้นหามาลง
จะหน่อยไปเอาน้ำมาบ่
โคตรขนาดเลย
มาอยู่ได้หรอ
ที่ใส่นี่นี่บ่
อยู่นี่
นะครับไปหาเบิ้งในคลิปครับถือแต่ละบาทที่เป็นยังไงนะครับพี่น้อง
มันสิไปน้ำกินไม่อยากกินน้ำ
นะครับ
เฝ้าตักเฝ้าตักมันสิตายโอ้ย
ตอนนี้ทีมงานเขาก็ขึ้นเบิดแล้วครับเรียบร้อยแล้วเอาปลาขึ้นแล้วก็เมื่อแล้วครับนี่ นะครับคลิปนี้ก็จีพ่อไปซ้ำนี่ก่อนนะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของทีมงานเฮานำนะครับ สวัสดีครับ